นี่นะคะเราก็กำลังเข้าไปดูด้านในนะคะ เรามาจุด
ที่วัดถ้ำเชียงดาว
วัดถ้ำเชียงดาวใช่ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าด้านในนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
สำหรับถ้ำหลวงเชียงดาวนะคะ ทุกคนถือว่าเป็นโบราณสถานที่หลายๆคนศรัทธากันเป็นจำนวนมากนะคะ เดี๋ยวแตงกวาจะพาไปดูบริเวณด้านในนะคะ ว่าด้านในอ่ะมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แตงกวาก็เดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็จะมีพระให้เราไหว้บูชานะคะ ส่วนที่นี่นะคะ เขาจะใช้เป็นดอกไม้กับเทียนจะไม่ใช้ธูปในการบูชานะคะ แล้วก็เขาก็จะมีทางให้เราเดินเข้าไปดูด้านในก็จะมีหินงอกหินย้อยให้เราได้รับชมกันนะคะ เส้นทางภายในถ้ำนะคะ ก็เดินทางสะดวกเขาทำเป็นเส้นทางไว้เรียบร้อย มีแสงสว่างตลอดทางเลยนะคะ ใช้เวลาเดินทางไปและกลับก็ประมาณ สี่สิบ นาทีได้นะคะทุกคน หลังจากชมถ้ำเชียงดาวกันเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปต่อกันที่ Jungle View Coffee เลยนะคะ ระหว่างทางไป Jungle View Coffee แตงกวาแนะนำว่าให้ขับรถกันระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะเส้นทางค่อนข้างแคบมากนะคะ
อ๋อ
แต่เวลาขากลับพอกลับมาลงลานกีฬาลงเส้นตรงไปเลย
อ๋อครับ
จะง่ายฮะทะลุ
ง่ายง่ายกว่าเส้นนี้ที่มาใช่ไหมครับ
ง่ายกว่าเยอะฮะเนี่ยผมก็จะไปเปิดเส้นทางที่มีจุดหนึ่งอ่ะ
อ๋อ อ๋อไถไถเปิดทางเลยเหรอครับเนี่ยอ๋อ
เปิดทางนิดหน่อย แต่ถ้าจะกลับแม่แตงเชียงใหม่นี่ใกล้กว่าครึ่งนึง
อ๋อโอเคครับ
เพราะระยะทางลงสิบสองเท่ากันฮะ
อ๋อ
สิบสองกิโลเท่ากัน
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยเส้นทางที่ยาวไกลเลยแวะถามชาวบ้านแถวนี้เพื่อความมั่นใจกันนะคะ เย้ และเราก็เจอหมู่บ้านกันแล้วนะคะ และระหว่างทางเราก็ไม่พลาดที่จะเก็บรูปสวยๆเอาไว้ สำหรับเมนูของที่นี่ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศของที่นี่ดีมากๆนะคะ เงียบสงบแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย ระหว่างนี้แตงกวาก็เดินเล่นชมบรรยากาศภายในร้านกับเพื่อนๆกันก่อนนะคะ ระหว่างรออาหารมานะคะ เครื่องดื่มก็มาแล้วนะ สำหรับแตงกวารสชาติก็เฉยๆปกตินะคะ นี่ก็เป็นนักเก็ตไก่นะคะ แล้วก็อ่าอันนี้ก็เป็นปอเปี๊ยะ อร่อยอยู่นะคะ สำหรับพิซซ่าร้านนี้แตงกวากินแล้วรู้สึกชอบนะ ตอนนี้เราก็วับกันมาอยู่ที่สวนสนแม่แตงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางผ่านเข้าไปในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ เราก็เลยแวะถ่ายรูปกันบริเวณนี้ก่อน บรรยากาศก็ดีนะคะ คนมาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวแตงกวาขอตัวถ่ายรูปก่อนนะ มองจากมุมด้านบนตรงนี้ก็สวยดีนะคะ นี่ก็เป็นนายแบบของเรานั่นเอง หล่อไม่ไหว จุดต่อไปที่เราจะแวะกันก็ Jungle De Cafe สาขากึ๊ดช้างนะคะ อยู่ตรงแถวแม่แตงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านในที่ว่าเราเข้ามาสั่งอาหารกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกที่เรานั่งรับประทานอาหาร มันจะมีหลายมุมให้เรานั่งนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปสั่งอาหารด้านในก่อนนะคะ จะไม่มีพนักงานเข้ามารับออเดอร์เรา เราต้องเข้าไปสั่งด้านใน แล้วก็เขาก็จะให้สลิปมาจ่ายเงินอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยก็มานั่งทานกันนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านล่างลงไปแล้วก็มันจะมีลำธารนะคะ ให้เรานั่งชมชิลๆที่นั่งของเขาอะค่ะ มีให้เราเลือกนั่งค่อนข้างเยอะเลย นี่นะคะ คนมาที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
You're gonna break my heart. You're gonna tear it apart. No matter what you do, I still be there for you.
ตรงนี้ก็จะมีสะพานให้เราเดินเล่นกันนะคะ นี่สภาพสะพานก็แบบนี้ ก็ไม่ได้ดูอันตรายมากนะคะ แล้วก็เดินข้ามไปตรงอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็จะเป็นที่นั่งชมวิวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านบนนะคะ ตรงบริเวณซ้ายมือด้านล่างก็จะเป็นลำธารที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็เป็นบันไดไต่ไต่ไต่ขึ้นไป มันก็จะมีที่นั่งอยู่บริเวณบนต้นไม้อยู่นะคะ จะเห็นวิวสวยๆถ่ายรูปได้ด้วยนะ นี่เราก็ถ่ายเดินเล่นกับเพื่อนนะคะ เพราะว่าด้านบนอ่ะไม่ค่อยมีคนขึ้นมาเท่าไหร่ บรรยากาศสงบมากๆ แล้วก็ด้านล่างก็เห็นเป็นลำธารนู่นไง ตอนนี้เราก็อยู่ที่แลนด์มาร์คใหม่ของตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ นั่นก็คือคลองแม่ข่านะคะ ซึ่งที่นี่เขาทำเป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ เราก็มาแวะถ่ายรูปกัน ก็ได้กันหลายรูปอยู่นะ